สวัสดีครับผม ลุงเขียววิถีอีสานครับผม ของจริงต้องคล้องพระครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็มาพาเลาะทงกับพ่อพรม เลาะหาเบิ่งสิหาอีหยังอยู่อีหยังกินกันครับผมนี่ ก็มากับพ่อพรมมาเลาะทงเลาะท่าเบิ่ง ก็ไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติดีๆ พี่น้อง นี่ครับ ปู๊น พ่อพรมย่างออกทางหน้าพุ้น ลุงเขียวก็ย่างทางหลัง ย่างมานำกันสองคน หมู่หนึ่งไปทางไหน โอ้ หาหนูหาปลาพี่น้อง มาหาข่อยหนูหาปลาขอน ปลาสิมีบ่ เบิ่งธรรมชาติไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย เลาะมาทางนี้ ผู้หนึ่งก็ได้คุ ผู้หนึ่งก็ได้หวิง ผู้หนึ่งก็ได้เสียม เลาะมาเบิ่ง เจ้าเกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ เฮาก็เลาะหาเบิ่งนำฮอยรถเกี่ยวรถหยังนี่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งนำหมู่นี่ จะมีปลาบ่น้องสิพี่น้อง โอ้ย พ่อพรมย่างไปไกลพี่น้องเอ้ย แยกกันไปแยกกันมา เบิ่งบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาของคนอีสานเฮา ตอนนี้ก็บ่ได้หยัง ก็เลาะหาเบิ่งพี่น้อง หาขอคอยหนวกคอยหนูไว้ ยามเฮาก็สิพากันมากลน พี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้านั่นแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ พ่อพรมลิ้วไปก่อนเลยพุ้นน่ะ ไปจั่งใดเฮาสิได้หยังไปอยู่ไปกินบ่ มานำกันครับ พ่อพรมเขียว พ่อพรมมานำกันนี่ เป็นจั่งใด เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ ตามท่งไร่ท่งนาเฮา บ่มีน้ำมีหยังแล้ว ตอนนี้มันตกหน้าแล้งแล้ว คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้ว เลาะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง มาทางนี้ พ่อพรมลงแล้ว ไปทางหนองสาเขาเจ้าแล้วพุ้น หาฮูปลาหลอกปลาไหล มีเฮาก็มาแทงเอา พ่อพรมหาฮูกบปลาไหลอยู่ พ่อพรมมีบ่ฮูกบฮูปลาไหลอ่ะ พ่อพรม มีบ่ฮูกบฮูปลาไหลวะ ว่าเขาเจ้าสูบบ่ดีพ่อพรมหนองนี่แม่นบ่ โอ้ เป็นตามีบ่ฮูปลาไหลฮูกบเป็นตามีบ่ โอ้ย ตาเป็นหงก็หาเลยติ <laughs> เขาเจ้าสูบเจ้าก็ยังมีปลาเข็งน้อยอยู่ติดป๊อปแป๊บแป๊บตัวพ่อพรมแหม โอ้ เขาเจ้าเสือปลาเข็งใหญ่เลยแม่นบ่ โอ้ ขึ้นหลายตัวพ่อพรมผมในปลาเหลือหลายอยู่ดินี่แหม ห้อยใส่เบ็ดห้อยแท่ง โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งติดขึ้นเงียบๆเงียบอยู่นี่เหรอ หลายอยู่ดีเนาะ ปลาเข็งอยู่นี่เนาะ นึงไง โอ้ย ไข่มันก็เจ้าขาย 500 ก็บ่กล้าซื้อดอก มันตัวน้อย มันเก็บบ่หมด ซื้อปลาเข็งน้อยบ่กล้าซื้อเนาะ พ่อพรมเนาะ แล้ว ฮะ ปลาไหลอ่ะ โอ้ นี่นะ ติดตามไปพร้อมกันพี่น้อง เอาสิไปหาหยัง เดี๋ยวพ่อพรมสิไปหาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พากันไปหาหยังก็ติดตามครับผม ติดตาม บรรยากาศครับผม นี่ครับผม หลังจากเลาะทงเลาะทามากับพ่อพรมแล้วก็ ให้พ่อพรมไปพู้นไปทางพุ้นพี่น้อง พ่อพรมก็อยู่ไกล ลุงเขียวก็เลยมาเอาควายกินน้ำ ควายเขานอนน้ำก่อนพี่น้อง แล้วกอง แต่ตัวแม่มันก็อยู่ทางพุ้น เอากินแล้ว ก็เลยมาให้กอง นี่พี่น้อง ให้เอาลงกินน้ำกินใน นี่ครับผม เอามาลงกินน้ำกินในนำกันพี่น้อง พอสินอนสินอนนะบ่อากาศหนาวๆสิเพิ่นสินอนน้ำให้บ่บ่ควายก็ได้ นี่ครับผม กินลงไปลูกลงไปลงไปนอนน้ำลูกไป ลงไปลูกลงไป ไปไปไปลงไปนอนน้ำลูกลงนอนน้ำ กินลงไป นอนลูกนอน นี่ครับผมเฮาก็เอาเพิ่นลงนอนน้ำลงนอนในก่อนพี่น้อง นี่ครับผม โอ้พ่อพี่น้อง เล่นน้ำเล่นในแล้ว เบิ่งนะพี่น้อง ควายนอนน้ำนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าควายนอนน้ำเด้ ว่านอนขี้ตมบ่ต่อมื้อนี้ให้เพิ่นนอนน้ำมันต่อไป นี่พี่น้อง ไปแล้วโอ้ยเรื่องนี้พี่น้อง ผักปอดผักหยังกะหลาย พุ่นน่ะ พี่น้องมาเด้อมาเอาควาย เลาะทงเลาะทาแล้วก็ควายนอนน้ำกินน้ำเขาห่มเขาเงานำกันก่อน จังสิไปหาอยู่หากิน พ่อพรมก็ไปแล้วแต่ว่าพ่อพรมสิได้หยังก็บ่ทันรู้จักก่อนต่อไป นี่ครับ บ่ทันได้รู้ว่าสิได้อิหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะทางพุ่นแล่นไล่หยังกันบู๊พี่น้อง เอาเอาเอา นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ลุงเขียววิถีอีสานแหน่ พาลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยตอนนี้เขาควายนอนน้ำอยู่ นี่ครับผม ควายนอนน้ำครับผมนี่ ก็มาจักหน่อยก็สิเอาเพิ่นขึ้นไปเข้าฮ่มหากินหญ้าให้ก่อนละพี่น้อง ก็ติดตามกับผมว่าลุงเขียวสิหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมไปเอาควายขึ้นก่อนครับผม อันนี้ลุงเขียวก็เลาะมาทางนี้พี่น้อง เลาะมาทางนี้ก็พ้อ ต้นสังเขาเจ้าก็ ตัดต้นมันแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าทันมีดอกแต่มีแต่ยอด นี่พี่น้องเป็นยอดดอกสัง ยอดอ่อนๆอยู่อ่อนแน่แก่แน่ลุงเขียวว่าสิเอา ว่าสิขึ้นเอาเนี่ยพี่น้อง สิไปซุบใส่หอยกันนะยอดดอกสังเลยพี่น้องเห็นไหม ก็สิได้จักซุบอยู่ตี้เนี่ย พี่น้อง ขึ้นหายอดอ่อนเพิ่นเนี่ย นี่ครับ ขึ้นหายอดอ่อนเพิ่นพอได้ไปซุบใส่บักหอย หอยเฮาก็มีอยู่พี่น้องอยู่หนองสาที่ทำการของวิถีอีสานเฮาก็มีหอยอยู่ มีทั้งหอยจูบหอยเชอรี่หอยหยังเฮาก็ไปซุบ งุ้มขึ้นมามานั่นแล้วจับนำไม้ไผ่พี่น้องเอามา ไปต้มซุปอ๋อ กะติดตามเบิ่งพี่น้องลุงเขียวก็สิขึ้นเอาจักบาทก่อน ก่อนขึ้นก็สิบ่เห็นดอกพี่น้องเพราะว่า มาผู้เดียวเนาะเฮ็ดผู้เดียวนี่หมู่พ่อผมก็ไปทางพู้นลุงเขียวสิขึ้นเอาดอกสังก่อนพี่น้อง ดอกสังไปซุบใส่บักหอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ลุงเขียวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอา วางกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นเอาดอกสังจักหน้อยก่อนพี่น้องบัดนี้